ถ้าเธอไม่ฉีด เธอก็กลับเป็นน้องอนุบาลซะ แต่ถ้าเธออยาก
เอา
เราโตแล้วนะ
แต่ถ้าเธออยากอยู่ที่นี่เธอก็ต้องฉีด
เป็นเด็กปหนึ่งเป็นพี่ปหนึ่งแล้วนะเห็นไหมล่ะเห็นไหม
ไม่กลับดีกว่า
แต่ต้องกลับไปอยู่อนุบาลหนึ่งเป็นเนอร์เซอรี่ไปอยู่กับน้องอายเขาน้องด่าไม่รู้ด้วยนะ
อืม
ยอมยอมโดนด่าแล้วกับการไม่ฉีดยา
น้องร้องเรียนไม่รู้ด้วยนะ อ่ะเธอ คิดซะว่าเธอต้องเป็นอัศวิน ถ้ามานาเป็นอัศวินที่เข้าไปรักษาเธอ เธออะต้องฉีดไม่อย่างนั้น เธอก็จะไม่แข็งแรง ถ้าแลกกับเธอ เธอเจ็บแป๊บเดียว หรือว่าเธอจะไม่อยากเห็นพ่อแม่อีกเลยง่ายกว่า
แต่ไม่อยากฉีดอะ
ถ้าไม่อยากฉีดก็ไม่เจอพ่อแม่อีกเลยนะ ก็โดนโควิดกินไปเลยนะ จะเอาไง อยากอยู่กับพ่อแม่สุขสบาย กินนู่นกินนี่อะไรสนุกสนุก หรือว่าต้องมานั่ง
ไม่ใช่วันนี้
ไม่ใช่วันนี้ โอเค